ตามกันต่อครับ ดูนะครับจักริดครับบังแข้งขวาครับยอดเพชรเอก คืนด้วยแข้งซ้ายเลยครับดักแทงด้วยเข่าซ้ายดันออกไป
เอาละครับสาดแล้วครับแข้งซ้ายของจักริดครับหมัดของยอดเพชรเอกครับเอาบวกกันเลยครับยกสองใส่กันเลย
โอ้โหมันเหลือเกินครับดูฮะ ยืนมวยออกอาวุธ เหมือนผู้ใหญ่เลยเตะขวาครับ แม่คล่อมไปครับคล้องได้ครับจักริด ตีไม่ตีตีไม่ตีครับยอดเพชรเอกไล่ขาเอาไว้ครับ กรรมการแยกออกมา
เอาละครับตามต่อครับแข้งซ้ายครับจักริดเนี่ยครับ แข้งซ้ายแล้วถีบครับวงในตั้งแขนศอกซ้ายมา ยอดเพชรเอก คืน ดันเข้าเชือกครับเอาละครับศอกขวาแต่ว่าเนี่ยครับจักริดล็อกเอาไว้แล้วครับ ล็อกแขนเอาไว้ครับ ได้ลุ้นได้ไส้ได้บิดได้เสียว
นะเดินต่อครับยอดเพชรเอกแข้งขวาติดบังจักริดรอจังหวะดักเตะซ้ายครับยอดเพชรเอกต่อยหมัด ตอนนี้นี่เริ่มจะเร่งเกมเร็วขึ้นครับต่อยลำตัววงในไล่แขนครับไล่แขนแล้วยังไง สับศอก ยอดเพชรเอกสับศอกจักริดสับคืน
โอ้โห แม่แข้งซ้ายสูงครับแข้งซ้ายทีหนึ่งครับจักริดครับขวาโตขวาไปครับซ้ายคืนถีบซ้ายครับจักริด แข้งขวาของยอดเพชรเอกครับเดินเข้าหาครับฮุกซ้ายสับศอกขวาครับสับศอกซ้ายคืน แทงซ้ายแม่แทงจิกหน้าขาครับแทงจิกหน้าขายัดขวาบนครับยัดซ้ายคืน
โอ้โหมาเลยครับ โอ้ยศอกซ้ายครับดันออกไปจักริด ทีต่อทีดอกต่อดอกช็อตต่อช็อตเลยครับ พลาดไม่ได้หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ครับ โอ้โห วงในยังไม่เห็นนะครับ
เดินต่อครับช่วงปลายยกที่2ครับแข้งขวายอดเพชรเอกครับอยากกิดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแม่พยายามจะดันให้ล้มไม่ล้มครับหลักยังดีครับจังหวะนี้ของยอดเพชรเอกหมดยกที่2ขยับเดินครับยอดเพชรเอกเอาหลุดแม่ครับแม่ยกนี้แก้ทางด้วยการดึงหลบครับเอาละครับยอดเพชรเอกแข้งขวาสาดไปขวาอีกทีหนึ่งครับซ้ายคืน ชิงจังหวะกันหน้าดูเลยครับชิงไหวชิงพริบกันแข้งขวาของยอดเพชรเอกครับติดบังซ้ายของจักริดครับขวาคืน
เอาละครับยอดเพชรเอกออกแข้งขวาโดนซ้ายครับซ้ายขึ้นไปครับโอ้ทันกันดีเหลือเกินครับนี่ครับได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายครับ โอ้แล้วก็คุณภาพทั้งขวาซ้ายนี่พอกันเลยครับ
เอาละครับนี่คือคู่มวยที่ดีที่สุด ของวงการมวยในยุคนี้ในเวลานี้ครับ คุณภาพล้วนๆแล้วครับเอาละครับ หมัดขวาครับแข้งขวาเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังเตะแล้วขาศอกซ้ายครับจักริดครับ โอ้โหยืนกันใกล้ๆกลางเวทีครับ เนี่ยครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
โอ้สู้กันทุกอย่างครับวงนอกวงในครับตอนนี้ครับแข้งขวาติดบังครับยอดเพชรเอกจักริดขยับครับขยับเตะไม่ชัดครับจังหวะนี้ แข้งขวาซ้ายคืนซ้ายคืนเหมือนกันอ้าวจังหวะนี้ครับวงในไล่แขนขึ้นบนครับ ตั้งแขนเสียบเข่า จักริดเสียบคืนแม่นี่ครับตั้งขาตั้งแขนแบบนี้ก็ตีกันลำบากหน่อยแล้วครับ
กรรมการธนพัฒน์เสือแก้วนะครับแยกออกมาครับ ขยับเดินเข้าหานะครับทางด้านของจักริด ยอดเพชรเอกถีบขวาครับ จักริดโดนแข้งขวาขวาโต้ไปครับแล้วยอดเพชรเอกก็โต้คืนมาด้วยขวาครับ ขยับ ขยับโดนขวาครับ หมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายตามขวางเอาไว้ครับขวางเอาไว้แทงซ้าย
นั่นแหละครับ มากลางเวทีครับ โอ้โหเนี่ยครับไม่ต้องบิ้วเลยนะครับไม่ต้องบิ้วเลยครับ แล้วดูนะครับ ทุกช็อตต้องต่อยด้วยความละเอียดสุขุมรอบคอบจริงๆนะครับ นอกเหนือจากเรี่ยวแรงพละกำลังแล้วมันสมองด้วยครับ
ขยับเข้าไปครับจักริดครับ จังหวะนี้ขวาของยอดเพชรเอกครับ พยายามจะบิดเหลี่ยมแหมยังไม่ล้มครับ โยกเข้าไป หมดยกที่3ครับ โอ้โห ยังคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ3ยกผ่านไป
ครับตามต่อครับ กลางเวทีแข้งขวาครับยอดเพชรเอก ดูนะครับทางด้านของจักริด เดินหรือไม่เดินครับเนี่ยครับบังแข้งขวาก่อนแล้วคืนด้วยซ้ายครับ ยอดเพชรเอกนะครับดูนะครับดูลีลาของแกครับ
ดูครับ เกมนี่มัน ต้องละเอียดมากๆครับหลุดหลวมไม่ได้เลยครับ คนหนึ่งเตะขวาครับจักริดเตะล่างครับ ชิงจังหวะหาจังหวะกันแล้วครับตอนนี้ครับ
กลัวพลาดนะครับออกแข้งขวามาครับ
เอาละครับแข้งขวาครับของยอดเพชรเอกครับ
ชิงออกขวาก่อนนะครับยอดเพชรเอกครับ เอาละครับ คือก็กลัวพลาดทั้งคู่ครับเตะขวาครับยอดเพชรเอกครับจักริดขวาคืนครับ แล้วก็ออกมาผ่อนหน่อยครับ ขยับขยับใครออกใครออกใครจะโดนก่อนกันครับเตะขวาครับยอดเพชรเอกครับ
เอาละครับ จักริดชิงเดินแล้วครับแต่ว่ายอดเพชรเอกชิงออกก่อนแล้วครับแข้งขวาเตะแล้วเนี่ยครับ ถอยออกมาตั้งหลักครับ ทางด้านของยอดเพชรเอกเอาแล้วครับแข้งขวา มาทีละแข้งแล้วครับแข้งขวาอีกครั้งหนึ่งเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังครับจักริดวงใน โอ้โหเอาแล้วครับแข้งขวาเปิดเกมตะลุมบอลแล้วครับจักริด
โอ้โห ดูครับ ดวลกันไฟแลบเลยครับแข้งต่อแข้งปั๊บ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 เอ้าจักริดเดินครับยอดเพชรเอกดักเตะขวาครับนี่ฮะอาศัยความว่องไวครับเตะแล้วฉากออกครับ
โอ้ เดินช้าไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับจังหวะครับจังหวะของยอดเพชรเอกนี่เหมือนของชอบเลยนะครับ เล่นจังหวะแบบนี้ครับ จักริดต้องเดินเร็วครับขวางเอาไว้แบบตีไม่ได้ครับ กรรมการแยกมาครับธนพัฒน์เสือแก้วครับ จักริดเดิน เตะขวาครับ แกดักขวาสวยครับทางด้านของยอดเพชรเอกซ้ายก็ได้เตะขวามาอีกทีหนึ่ง สับศอกครับ แล้วก็เสียงระฆังมาครับ ไปกินน้ำไอ้หนูไปกินน้ำก่อนครับ ไปกินน้ำก่อน ไปพักก่อนครับ
โอ้ ดูครับ
จักริดเดินแล้วครับแข้งขวาใส่เข้าไปหมัดขวาแข้งเข่าซ้ายครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับยอดเพชรเอก เอาแล้วครับบิด โอ้โห ทุกอย่างยังเป็นไปได้เลยครับเป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับ จักริดแข้งซ้ายใส่เข้าไปเกาะได้อีกครั้งหนึ่งตีได้ไหมครับ กรรมการแยกออกมา เดินแล้วครับเปิดเกมตะลุมบอลแล้วครับทางด้านของจักริด
โอ้ตอนนี้นี่เล่นเกมเป็นการใหญ่เลยครับเข้าไปจับในครับตั้งแขนเอาไว้ครับยอดเพชรเอกไม่ยอมให้ขึ้นคอครับ ไล่แขนตั้งกำแพง ไม่ชัดครับจังหวะนี้ครับ
เดินต่อครับจักริดครับ เดินต่อครับแข้งขวาของยอดเพชรเอกครับแม่วันนี้ขวาทำงานดีครับขวาแล้วก็คาไว้ครับ อ้าวกรรมการแยกมา จักริดเดินต่อครับ จักริดเดินต่อครับหมัดขวาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายแทงซ้ายคืนครับยอดเพชรเอกเตะขวาเตะขวาคืนมายอดเพชรเอกเตะขวาครับ แทงซ้ายแทงซ้ายคืนครับ โอ้ เกมนี้มันบีบหัวใจมากๆครับ จักริดเดินต่อ
โอ้แทบจะวิ่งเลยครับตอนนี้ครับเดินไม่พอครับวิ่งเลยครับ พยายามจะเสียบเข่ายอดเพชรเอกก็พยายามผลักออกครับนี่ฮะไล่แขนครับวงใน ตั้งกำแพงเอาไว้ครับ
มาบนเวทีกรรมการธนพัฒน์เสือแก้วแยกออกมาเดินต่อครับจักริด ขยับเดินต่อครับ แข้งซ้ายครับมาคนละที ยอดเพชรเอกครับเนี่ยครับสามเหลี่ยมมุมกลางเลยครับ เตะแล้วตั้งเตะแล้วบังเตะแล้วคาขวางหน้าไว้จักริดบัดขวาใส่เข้าไปศอกซ้ายครับ โอ้ยใส่กันยับเลยครับ
นี่ครับแกมีลูกตั้งกำแพงนะครับป้องกันครับทางด้านยอดเพชรเอก พยายามต่อยหมัดครับโอ้โหเร่งสุดฤทธิ์ครับจักริด พยายามผิดแม่เหลี่ยมครับหักไม่ลงเลยครับยอดเพชรเอกหลักแน่นเหลือเกิน
แยกมานะครับ จักริด อ้าวไม่เข้าแล้วนะครับจักริดไม่เข้าแล้วครับ จักริดไม่เข้านะครับแล้วก็ระฆังมาพอดีครับสุดยอดภาพนี้สุดยอดกว่าครับโอ้ต่างคนต่างกราบให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองครับ โอ้ขอให้เป็นมวยเงินแสนเป็นมวยเงินล้านครับแต่วันนี้4 ล้านจะไปทางไหนล่ะครับแฟนมวยครับหนองบัวลำพูของยอดเพชรเอกหรือว่ากระบี่ครับ ของ เจ้าจักริดครับกรรมการธนพัฒน์เสือแก้วรวบรวมคะแนนท่านสุดท้ายไปทางไหนครับไปที่ทางด้านของ มุมแดงครับ ยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ โอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของจักริดยุทธสุราษฎร์ครับเอาชูมือก่อนครับ ชูมือก่อนครับ โอ้โห ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ มีการมอบเงินมอบถ้วยครับ
โอ้โหร้องไห้เลยครับ ยอดเพชรเอกครับ ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยครับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจนะครับ
เอาละครับพี่น้องแฟนมวย และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ พี่น้องแฟนมวยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ชูมือไปแล้วเรียบร้อยนะครับยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับแล้วก็คะแนนออกมาเนี่ย49-48 ทั้ง3เสียงนะครับจากประธานสุคนธปฏิภาคโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็สุรชาติใบสมุทรแล้วก็ทางด้านของเสียหมูนะครับธรรมรุณหอประเสริฐกิจแล้วก็เสียเกมครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรือง มอบเงิน4 ล้านบาทครับ โอ้โห นี่เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติครับ โอ้ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับทีมงาน ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ นี่เป็น บรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชม ก็ยินดีด้วยครับยินด้วยจริงๆครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับว่า อนาคตนี่เด็กเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นยอดเพชรเอกหรือจักริดหรือน้องๆนักมวยทุกคนในวันนี้นะครับจะไปถึงค่าตัวเงินหมื่นค่าตัวเงินแสนได้หรือไม่ได้แต่สิ่งที่น้องๆได้พิสูจน์ออกมาในวันนี้ครับยอดเยี่ยมมากๆสุดยอดมากๆครับและก็นี่คือศึก PK State of Youth Presented by King Pro The Icon และเพจมวยสดวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้พี่แจ๊คธรรมราชหนุ่ยไดโนนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดมิสเตอร์ป๋องพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ